ตำแหน่งของ ยาจกก็ดีนะจ๊ะ เศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐีกระทั่งถึงพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นของกลางของโลกนะจ๊ะของทุกๆคนในโลก ใครเลือกที่อยากจะเป็นยาจก ก็เป็นได้ นี่นะจ๊ะ อยากจะเป็นชนชั้นกลางก็ได้ ชั้นสูงก็ได้ นี่นะจ๊ะ จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งหมดนี่เลยละจ๊ะ นี่นะ ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมของเรา เพราะชีวิตเราเกี่ยวข้องกับบุญและบาป เห็นไหมจ๊ะว่าตรงนี้เราจะต้องศึกษา เมื่อศึกษาเราจะได้ทำได้ถูกว่าเรา จะออกแบบชีวิตของเราให้เป็นอะไรอย่างไรนี่นะจ๊ะ อยากจะเป็นยาจกจงเป็นนี่นะ อยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็จงเป็น มันแล้วแต่เราทั้งสิ้นเลย แม้แต่เป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่นะจ๊ะ ถ้าสั่งสมบุญก็เป็นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าไม่สั่งสมบุญ สั่งสมแต่บาปก็ ตกต่ำลงมา นี่เห็นไหมจ๊ะพญามาร เอาบาปกดลงไปเลยเด้ ถ้าบุญยกให้สูงขึ้นจะสวนทางกันนึกออกไหมจ๊ะ เพราะเราคือ
ผู้ออกแบบชีวิต